เพื่อนๆครับ ตั้งใจฟังคลิปนี้ทุกวินาทีที่ผมพูดครับ สอง วันที่ผ่านมาเนี่ย bitcoin พุ่งทำ all time high ล่าสุดยังคงพักตัวที่หลักแสนเหรียญ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เนื่องจากตามโครงสร้าง Dow Theory ของ bitcoin ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้น ผมจะยังมองโอกาสของ crypto โดยรวมว่าจะไปต่อได้ มีชนวนเหตุสำคัญบางอย่างครับที่จะทำให้ crypto ของเราไปต่อ นั่นก็คือ DXY หรือสินทรัพย์ที่มักจะวิ่งสวนทางกับ bitcoin อยู่เสมอ ในวันนี้ผมเห็นสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น เนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ crypto ของเราไปต่อครับ รับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ฝากกดไลค์ให้ผมกันหน่อยนะครับ ใครที่เพิ่งมารับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แผนในการเทรดไม่ว่าจะเป็น crypto หรือ Forex นะครับ แผนเทรด spot หรือฟิวเจอร์ต่างๆ ผมจะมีการอัปเดตสำหรับ member YouTube เท่านั้น กดสมัครหน้าช่อง YouTube ครับ เพียงแค่เดือนละ หกร้อย บาท จะมีการอัปเดตข้อมูลที่ชุมชน รวมถึงมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์ใน Discord นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ได้มั่นใจวิธีสมัคร จะมีวิธีการสอนในลิงก์ Discord เพื่อนๆสแกน Discord ที่หน้าจอ หรือจะคลิกลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่เทรดผ่านทาง โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อนๆสามารถมาดูกติกาที่ห้อง Discord และแจ้ง ยู ไอ ดี เพื่อเข้าห้องแผนเทรดได้เลยนะครับ ใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญ สามารถแจ้งขอรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดได้ จะมีของรางวัลจากทาง โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยส่งตรงถึงบ้านด้วยนะครับ ในฝั่งของแผนเทรดต่างๆ ผมก็มีการอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของไฟล์ Excel และก็ในฝั่งของแผนฟิวเจอร์เนี่ยผมจะมีการอัปเดตเรื่อยๆ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามระบบ ผมก็จะมีการอัปเดตแผนเทรดนะครับโอเค วันนี้เรามาอัปเดตในฝั่งของภาพรวมของ crypto กันเลยแล้วกันนะครับ เรามาเจาะลึกในฝั่งของ Bitcoin กันก่อนแล้วกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็ยังคงพักตัวหรือเกิดการ sideway อยู่เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเรามาดูในส่วนของ อี ที เอฟ เนี่ย จริงๆแล้วมีเม็ดเงินไหลเข้าจำนวน สี่ วันติดต่อกันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ที่ผ่านมา และก็ในช่วงของการเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็มีการเข้าช้อนของเหล่ากองทุนต่างๆ เช่นเดียวกันนะ ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลากหลายช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมเนี่ยที่มีการไล่เก็บของเหล่ากองทุนเนี่ยราคาของ crypto เนี่ยก็มีการดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ BITCOIN เองนะ ถ้ามันเป็นช่วงออที่เป็น Bitcoin season นะครับ และก็จะได้เห็นนะว่าในฝั่งของสภาพคล่องก็กระจายเป็นวงกว้างนะครับ ก็จะยังมองเป็นการ sideway เพื่อสะสมพลัง เตรียมที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ ทำไมผมถึงใช้คำว่าสะสมพลังด้วยนะครับ เนื่องจากจริงๆแล้วเรามอง pattern ของ Bitcoin เนี่ยได้ได้หลากหลายเคสด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิว เอ็ม ที่ผมเคยได้พูดถึงนะครับ ก็คือจะเป็นมุมมองนี้ย่อพักตัว แล้วถ้าไม่ได้หลุด low เดิมก็จะยังมองเป็นการไปต่อ นอกเหนือจาก คิว เอ็ม แล้วเนี่ยผมก็มองเป็นการวิ่งใน pattern ของ Triangle นะครับ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่มีการเบรกออกมาแล้ว พี่เพื่อนก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมที่ผมว่าเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่อันนี้เป็นขอบบนและนี่เป็นขอบล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการวิ่ง sideway อยู่แบบนี้นะครับ และมีการเบรกออกไป อันนี้เป็นการพักตัวเพื่อที่จะไปต่อได้นั่นเอง หรือถ้าเราตีตามโครงสร้างแล้วเนี่ยก็จะเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ครับอ่าเพื่อนๆเห็นไหมก็อาจจะลงมาย่อพักตัวได้นะครับแล้วก็ไปต่อได้ นี่คือสอง pattern ที่ผมได้เล็งเห็นอยู่นั่นเองนะครับนอกเหนือไปจากในเรื่องของ pattern เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็น pattern นั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมก็อาจจะดูตามในฝั่งของ อี เอ็ม เอ ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเห็นว่า อี เอ็ม เอ ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเส้นสีแดงๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา Bitcoin สามารถยืนเหนือได้ ก็บ่งบอกว่าเขาก็สามารถไปต่อได้ หรือว่าขาขึ้นตรงนั้นเนี่ยก็ยังคงแข็งแรงอยู่ ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวล พร้อมทั้งสัญญาณการกลับตัวในภาพ short term เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล็งเห็นอะไรนะครับก็ยังคงมองว่าโมเมนตัมเนี่ยยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น ปกคลุมอยู่ฉะนั้นแล้วในฝั่งของแผนเทรดของผมเนี่ยก็จะยังมองเป็นการเทรดในฝั่งของขาขึ้น หรือมองว่า Bitcoin จะเป็นการย่อเพื่อที่จะยังไปต่อได้ ซึ่ง Target เนี่ยนะครับผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะจริงๆแล้วจะมี Fibonacci ที่ผมได้วัดไปนะครับก็คือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญอ่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญก็จะใกล้เคียงกับ Target ของ Triangle นะครับที่ผมได้เอามาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับจากการ break ออกมา ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับหรือจะไป หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ก็ได้ ผมก็มอง Target ของ Bitcoin ที่จะไปต่อเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับที่ผมจะมาพูดในวันนี้นั่นก็คือสินทรัพย์อย่าง ดี เอ็กซ์ วาย ที่มักจะวิ่งสวนทางกับ Bitcoin ที่ผมได้ย้ำเตือนเพื่อนๆไปเสมอว่าเรารอเพียงแค่ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับเสียโครงสร้าง ซึ่งจะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าเขามักจะวิ่งสวนทางกับ Bitcoin อยู่เสมอ เพื่อนๆจะเห็นได้จากสัญญาณการกลับตัวพร้อมทั้งการขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญของ ดี เอ็กซ์ วาย เขาไม่สามารถผ่านไปได้ เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น เพื่อนๆจะเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่เกิดการตัดกันชัดเจนนะถ้าปิดลงต่ำกว่าศูนย์เนี่ยผมว่าจะยิ่งเป็นสัญญาณที่ดีที่ crypto ของเราเนี่ยจะไปต่อได้ ซึ่งเพื่อนๆดูให้ดีๆครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าสถิติในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาหรือ คิว หนึ่ง นะครับในช่วงของการ halving มักจะมีการปิดบวก มันดันมาใกล้เคียงกับการที่ ดี เอ็กซ์ วาย เริ่มมีการเสียทรงขาขึ้นในช่วงนี้ ผมก็มองว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยเริ่มเกื้อหนุนในการที่ crypto เนี่ยจะไปต่อแล้ว ฉะนั้นแล้วผมยังยังมองเป็นโอกาสที่ crypto ของเราจะยังดีดตัวได้หลังจากนี้นั่นเองนะครับ เพียงแค่ต้องรอเวลานิดนึงนะ ก็จะเห็นได้จาก total market cap ของ altcoin นะครับ ผมก็มองเป็นการ break ในฝั่งของ triangle เช่นเดียวกันนะ target เนี่ยผมก็จะมองว่าไปต่อได้ในฝั่งของ altcoin โดยรวมนะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญจะต้องไปต่อได้อ่ะเรามาเจาะลึกในฝั่งของ Solana กันต่อนะ ก็จะเห็นว่า Solana เนี่ยก็ break นำหลาย ๆ เหรียญ altcoin มาเลยนะครับ เนื่องจากทรัมป์ก็มีการเปิดเหรียญมีมบน chain Solana ซึ่งผมจะยังมองเป็นการดีดตัวในชุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ sideway พักตัวเพื่อที่จะยังไปต่อได้นะครับ เนื่องจาก low ล่าสุดของ Solana เนี่ยอยู่ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็มีการ break trend line ออกมาแล้ว การย่อพักตัวของ Solana เนี่ยนะครับก็อาจจะย่อลงได้ตั้งแต่ Fibo ศูนย์จุดห้า นะครับตามโซน Golden Ratio เลย เพื่อนๆจะเห็นได้จาก Relation ในช่วงนี้นะครับตรงนี้ผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะกลับตัวได้เลยหรือเปล่า ก็อาจจะมีโอกาสในการย่อพักตัวต่อได้อีก สิ่งสำคัญที่ผมโฟกัสนั่นก็คือมีแรงซื้อเข้ามาตรงไหน ผมก็แค่กดเทรดตอนนั้นนะครับจุดที่ผมจะ cut loss เนี่ยก็อาจจะเป็น low ล่าสุดไปเลยนะครับฉะนั้นแล้วแผนเทรดก็ยังคงเป็นการโฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้น ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ได้มั่นใจว่าจะกดเทรดตรงไหนเนี่ยก็ลองสามารถเข้ามาพูดคุยใน Discord ได้แบบฟรีๆผ่านทางลิงก์ โอ เค นั่นเองนะครับขยับมาดูกันต่อที่ ethereum นะครับผมก็จะมองเป็นโอกาสที่ ethereum Sideway เพื่อที่จะไปต่อได้ หรือถ้าไม่ไปต่อเนี่ยจุด cut เราก็ไม่ได้ไกลมากนะอาจจะมองเป็นช่วง low ล่าสุด ตอนนี้เนี่ยเรารอเพียงแค่สัญญาณของแรงซื้อที่ถาโถมเข้ามาเนาะให้มีการ break trend line ออกไปให้ได้ชัดเจน เพื่อที่จะไปต่อแบบนี้ผมก็มองว่าน่าจะโอเค เพื่อนๆบางท่านอาจจะรอในฝั่งของการ break out จาก triangle ในภาพ short term ก่อนก็ได้นะครับก็คือในชุดนี้นะครับหรือบางคนรับความเสี่ยงได้ก็ลองไปบริหารจัดการกันเพิ่มเติมดูนะครับขยับมาดูกันต่อที่ Dogecoin นะครับเมื่อวานนี้ก็มีความผันผวนเกิดขึ้นกับ Dogecoin นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถ break ผ่านไปได้นะผมก็จะมองเป็นการ sideway นะครับก็รอในการ break เหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะมองเป็นชุดของ triangle เหมือนอย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี จุด cut ก็ไม่ได้ไกลมาก ผมยังคงมองมุมมองเดิมนะครับก็หลุด low เดิมเนี่ยอาจจะยอม cut ไปนะใครที่จะหาจุดเข้าเทรดสั้นๆ ก็ลองไปโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวกันเพิ่มเติมดูนะครับซึ่งผมก็จะมีการอัปเดตไว้ใน Discord เช่นเดียวกันครับ มาต่อกันที่ เอ ดี เอ ครับ ก็จะเหมือนกับ Dogecoin เลย จริงๆ แล้วหลากหลายเหรียญของ Altcoin ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างวิ่งน่าเบื่อนะ เอ ดี เอ เนี่ยก็มีการตัดกันของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แต่ยังคงอยู่เหนือศูนย์ ซึ่งจะยังมองเป็นการ sideway ใน Channel ขาขึ้นไปก่อนนะครับ อาจจะกินระยะเวลานิดนึง ซึ่งแผนเทรดผมก็ยังคงมองเป็นการโฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะ หลุด low เนี่ยอาจจะยอม cut ไปก่อนนะ จุด ที พี เราสามารถวัดได้ตามเป้าของ Triangle เช่นเดียวกัน หรือเพื่อนๆจะสามารถวัดได้ตามในฝั่งของ Fibonacci ก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีการทำ high ใหม่ได้เลยนะ กรณีที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาในฝั่งของ เอ ดี เอ เนี่ยครับ Target เนี่ยผมก็จะมองไปที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ กรณีที่สามารถ break ได้นะครับ มาดูกันต่อในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี ผมก็จะมองเป็นชุดสะสมพลังของ Bull Flag หรือ Broadening Wedge เช่นเดียวกันนะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นปากกว้างออกแบบนี้นะครับเนี่ยมีการ sideway ปากกว้างออกรอเพียงแค่การ break นะครับซึ่งก็ในชุดนี้เนี่ยจริงๆเป็นการ sideway ในการ break triangle ใหญ่ๆนะครับก็คือในกรอบนี้เราสามารถวัด target ได้นะว่าจะไปต่อได้ถึงไหนบ้าง กรณีที่สามารถพักตัวได้แบบนี้เราไม่ได้หลุด อี เอ็ม เอ เนี่ยผมก็มองว่าจุด cut ก็ไม่ได้ไกลมาก target ถัดไปนั่นก็คือ สามจุดห้าห้า ดอลลาร์ และประมาณ สี่ ดอลลาร์ของ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองครับ ในฝั่งของ Altcoin อื่นๆเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตในกลุ่ม Discord อีกทีหนึ่งเลยกันนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าในฝั่งของภาพรวมของ Total Market Cap ถ้าเรามองเป็นการนับ wave เองแล้วเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นชุด sideway ในฝั่งของขา สี่ เตรียมที่จะขึ้นขา ห้า ก็ได้นะ เพราะว่าอย่างสินทรัพย์ที่วิ่งสวนทางอย่าง crypto ของเราเนี่ยก็คือ ดี เอ็กซ์ วาย ผมได้บอกไปแล้วว่าเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรง และมีการปิดหลุด trend line เกิดขึ้น นี่อาจจะเป็นชนวนเหตุสำคัญที่จะทำให้ภาพรวมของ crypto ของเรา ไปต่อนั่นเองนะครับทิ้งท้ายที่ทองคำแล้วกันนะครับเพื่อนๆทองคำเนี่ยก็เริ่มมีการเบรกโครงสร้างออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นการเบรกแนวต้านสำคัญ ซึ่ง Target เนี่ยก็จะมองไปที่ high ล่าสุดเลยนะครับ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็ลุ้น break all time high เลยทีเดียว ถ้าเราวัดตามฟิโบนัชชีแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า Target ถัดไปของทองคำนั่นคือ สองพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ผมยังคงโฟกัสเทรดตามเทรนด์เป็นหลักนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น trend line ขาขึ้นนะครับ อาจจะมองเป็นการย่อเพื่อโฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้นไปก่อนนั่นเองครับ ในฝั่งของไอเดียหรือแผนในการเทรดทองคำเนี่ยผมก็จะมีการอัปเดตใน Discord เพื่อนๆสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แบบฟรีๆ ผ่านทางกติกาในห้อง Discord นะครับ หรือจะสามารถ support ผ่านทาง YouTube Member ก็ได้ตกเพียงแค่เดือนละ หกร้อย บาทนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเต็มอิ่มกับข้อมูลที่ผมมาอัปเดตให้นะครับ ก็สินทรัพย์อย่าง DXY นะครับอาจจะเป็นชนวนสำคัญที่จะทำให้ crypto ของเราไปต่อ เพื่อนๆลองไปวิเคราะห์กันเพิ่มเติมดูนะครับ ใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรดไม่ว่าจะเป็น Altcoin Spot หรือ Future เนี่ยสามารถมาติดตามไอเดียต่างๆได้ที่ Discord ผ่านทางลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ของผมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ